สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องของ Ruankaew Mobile Channel นะครับช่องที่นำเสนอข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐให้ความรู้เกี่ยวกับมือถือแอปพลิเคชันและเน็ต VPN รวมถึงเรื่องราวต่างๆที่มีสาระให้กับท่านผู้ชมอัปเดตการรีวิวในวันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ช่วงเวลาค่ำคืน ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาโดยประมาณนะครับ วันนี้นะครับก็จะนำเครดิตของหมาล่าเนื้อนะครับโดยเฉพาะแอปที่ชื่อว่า Black Widow นะครับแอปนี้นะครับก็มีสัญลักษณ์ที่ เป็นเหมือนเก้าอี้สีแดงนะครับตรงนี้นะครับเดี๋ยวลองเข้าไปดูนิดนึงนะครับ Black Widow นะครับ ก็จะเป็นแอปที่มีเซิร์ฟเวอร์ต่างประเทศซึ่ง อาร์ เอ็ม ซี นั้นได้ทดสอบทดลองนะครับเครดิตจากหมาล่าเนื้อขอบคุณที่นำมาแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมด้วยนะครับตอนนี้ทำการเชื่อมต่อด้วย สะพานซิม ทูนะครับสะพานซิมทรูโปรไลน์นะครับมีโปรไลน์ ในส่วนของโปรไลน์นั้นก็จะต้องสมัคร โดยการกดที่ดอกจันเก้าสามห้า ดอกจัน เก้าเก้าแล้วก็สี่เหลี่ยมนะครับต้องขออภัยนะครับเกือบนึกไม่ออกนะครับตอนนี้ทำการเชื่อมต่อด้วย เขาเรียกว่าโปรไลน์นะครับในส่วนของเซิร์ฟ ทูนะครับเห็นไหมฮะสะพานซิมของ True นะครับมีโปรไลน์นะครับ ดูเวลาให้ท่านผู้ชมได้มองเห็นนิดนึงนะครับเจ็ดชั่วโมงห้าสิบเก้านาทีอยู่หรือ อยู่ประมาณแปดชั่วโมงนะครับยังไม่ดับนะครับหลังจากที่ได้ทำการอัปเดตกลายเป็น Black Widow VPN สอง นะครับจาก VPN หนึ่ง นั้นดับไปเรียบร้อยแล้วนะครับเห็นไหมผมจะให้ท่านผู้ชมดูนะครับใน แถบล่างสุดก็คือ บี ดับเบิลยู ดี นะครับ Black Widow นะครับ ในส่วนของ ที เอฟ แอล ก็คือว่าเป็น ในส่วนของสะพาน ซิม ทู มีโปร Facebook กับ ไลน์ นะครับเซิร์ฟเวอร์ที่ ศูนย์หนึ่ง นะครับในเวลาอยู่มุมขวาล่างสุดนะครับก็คือ สิบสาม นาฬิกาสิบเอ็ดนาทีเริ่มทำการ สตาร์ทนะครับหรือทำการเชื่อมต่อนั่นเองเชื่อมต่อติดนะครับมาจนถึง ท่านดูข้างบนก็แล้วกันนะครับแถบบนสุดนะครับ ที่ผมให้ดูเวลานั่นเองนะครับก็คือ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาแถบบนซ้ายนะครับของหน้าจอนะครับ ยี่สิบเอ็ดจุด หนึ่งหนึ่ง หรือว่า หนึ่งสอง น นะครับ ล่วงเวลาในการเชื่อมต่อนั้นเข้ามา อยู่ประมาณ แปด ชั่วโมงเต็มๆยัง สามารถที่จะทำการเชื่อมต่อเน็ต VPN ได้ถือว่าอึดพอสมควรนะครับวันนี้ ก็ถือว่าให้ท่านผู้ชมนั้นลองเข้าทดสอบทดลองดูนะครับโดยเฉพาะในวันนี้ก็คงจะนำมาบอกเล่าก้าวกับท่านผู้ชมดูนะครับก็คงจะไม่ ทดสอบทดลองอะไรมากมายนะครับ เพราะว่าได้ทำการเทสเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ก็คงจะให้ท่านผู้ชมนั้นได้ทดสอบด้วยตัวเองก็แล้วกัน ขอบคุณเครดิตของหมาล่าเนื้อนะครับ และขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมและให้กำลังใจวันนี้ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ อย่าลืมนะครับดูลิงก์ที่จุดคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ วันนี้ขอบพระคุณทุกท่าน สวัสดีครับ